สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชา คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีรถแทรกเตอร์นะครับ ยันม่า F28 EX นะครับ มานำเสนอพี่น้องนะครับ คันนี้นี่มาพร้อมอุปกรณ์ ใบดันแล้วก็ผานพวนนะครับ ใบดันผานพวนนะครับ รถนี่ เครื่องดีนะครับ แต่ว่า ผมจะเปลี่ยน ปั๊มโซล่าให้นะครับ ปั๊มโซล่านี่มันมีปัญหานะครับ น้ำมันมันขึ้นแค่สูบเดียว แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยรถสตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติด แต่ว่าน้ำมันมันขึ้นแค่สูบเดียวนะครับ มันมีอุปกรณ์มาด้วยคือผานพวนนะครับ ยางนี่ยางหลังนี่สวยนะครับ ยางหลังนี่สวย สวย ยางหน้า ก็สวยนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีซึมๆอยู่นะครับฝั่งด้านซ้ายมีซึมๆอยู่ นะครับ ฝั่งขวานี่ไม่ซึมนะครับ รถก็ระบบไฮดรอลิกก็ยกขึ้นดีอยู่นะครับ ดอกยางนี่สวยนะครับ ดอกยางสวย นะครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณ 70% นะครับ สภาพณตอนนี้คือสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดแต่ว่าทำงานแค่สูบเดียวนะครับทำงานแค่สูบเดียวหมายความว่าน้ำมันมันขึ้นแค่สูบเดียวนะครับ น้ำมันมันขึ้นแค่สูบเดียว นะครับ ราคานะครับ ราคาที่ทางร้านขายนะครับ ขายอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ 98,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ 98,000 บาทนะครับ 28 แรงยันม่านะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้มันไม่มีเล่มทะเบียนมานะครับ ก็พี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ ผานก็จะเป็นผาน5นะครับ เป็นผาน5นะครับ ที่จะให้ นะครับสำหรับ 28 แรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันมันออกยังไงมันขึ้นยังไง เวลาผมสตาร์ทติดนี่ สตาร์ทมาสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะผ่อนไม่ได้นะครับ มันจะผ่อนไม่ได้ มันจะดันนืดแต่ว่าน้ำมันมันออกแค่สูบเดียวเพราะว่าผมไล่น้ำมันแล้ว มันออกแค่สูบหนึ่งสูบเดียวสูบสองสูบสามนี่ไม่ออกนะครับ ก็ผมติดต่อประสานงานกับทีมงานช่างปั๊ม โซล่าแล้วนะครับ ก็รอคิวเข้ามาปรับเปลี่ยนแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าอาการเขาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่าย นะครับ แต่ว่าพอสตาร์ทติดนี่ เขาก็จะออกอย่างเดียวเขาก็จะ run นะครับ อันนี้คือเป็นที่ปั๊ม โซล่า นะครับเป็นที่ปั๊มโซล่านะครับที่ผมแก้ไขให้นะครับเป็นเกียร์ก็เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกติระบบ four wheel ก็ทำงานปกตินะครับ แต่ว่าก็จะมีปัญหาแค่ ตรงปั๊มโซล่านะครับ 98,000 บาทนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับรถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกองทองนะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ ตอนนี้คือมันทำงานสูบเดียวมันก็เลย วิ่งได้ช้าๆนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดผมทำปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้อีกทีหนึ่งนะครับประมาณ วันจันทร์น่าจะเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดทำปั๊มเนี่ยวันจันทร์น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับวันจันทร์ก็พี่น้องก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ คนจะเยอะมากนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตรงไหนนะครับต้องรอให้ช่างเขามาดูแลนะครับให้ช่างเขามาดูแลให้นะครับช่างปั๊ม โซล่านะครับ98,000 บาทนะครับพี่น้อง 98,000 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องมี รถเพลาเดียวก็มาตีเทิร์นได้นะครับมีเพลาเดียวมาตีเทิร์นได้นะครับมีเพลาเดียวไม่ได้ใช้งานมีรถไถเดินตามก็มาตีเทิร์นได้นะครับขอเน้นสภาพสวยๆหน่อยนะครับเดินตามนะครับ เอารถสองเพลาไปใช้งานนะครับมีผานพวนให้ด้วยนะครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยากได้ผานสี่ก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นผานสี่ก็ได้แต่ว่าโรตารี่ไม่มีนะครับโรตารี่ไม่มี นะครับ ระบบเกียร์ทำงานปกตินะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับเพียงแต่ว่า เครื่องมันจะผ่อนไม่ได้มันจะอันนี้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ระบบน้ำมันของมันนะครับ สอบถามได้นะครับพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ นะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้รอ มันต้องมีเลี่ยมมันถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่ามีไอไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีไอไหมนะครับ ปิดไปปิดไปปิดไป ปิดกล้องปิดกล้อง <laughs>
ได้เก็บ
มันพุ่งออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับแต่เครื่องไม่มีปัญหาครับแต่ว่า เจ้าของเดิม เติมน้ำมันมาเยอะไหมแค่นั้นแหละ แต่โดยรวมนี่เครื่องโอเคนะครับเครื่องนี่ไม่มีควันขาวนะครับสำหรับ28แรงนะครับระบบน้ำในปกติ นะครับ 98,000 บาทนะครับพี่น้องเดี๋ยวพวกน้ำมัน เครื่องน้ำมันที่มันเกินเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเกินไหมนะครับ เพราะว่ารถเข้ามานี่ผมยังไม่ทำอะไรนะครับผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับ ก็ประมาณวันเสาร์นี้นะครับก็จะมี 47 SP นะครับ 47 SP เข้ามาประจำการ นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจ 47 SP ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับราคาก็3ต้นๆนะครับ ส่วน รถแทรกเตอร์ฝั่งนี้นะครับยันม่า 35 แรงนะครับยังอยู่นะครับ 158,000 บาทนะครับแล้วก็ L1 27 แรงนะครับ 98,000 บาทนะครับแล้วก็ คูโบต้า34แรงนะครับ34แรง 158,000 บาท ยันม่า 49 แรงนะครับราคาอยู่ 298,000 บาทนะครับส่วนนิวฮอลแลนด์ติดจองแล้วนะครับแล้วก็รถอีแตนนะครับรถอีแตนก็ยังอยู่นะครับ 168,000 บาทระบบไฟด้านหน้านี่ทางร้านปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ใหม่นะครับเอาชุดใหม่ใส่ให้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใส่มีลูกค้าจองแล้วถึงจะทำให้นะครับส่วนคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับยันม่า 45 แรงนะครับติดจองแล้วนะครับตอนนี้กำลังเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นะครับ สำหรับยันม่า นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไป 168,000 บาทนั่นแหละครับตอนนี้ก็คือ ทางร้านปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ลูกค้าพร้อมนะครับก็เก็บงานทำสีให้ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ทำเสร็จก็จะ รอขึ้นมาอีกไฟเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับระบบไฟนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องท่านไหน ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับรถที่ร้านของเรามีเข้ามีออกทุกวันนะครับฝากพี่น้อง ไว้พิจารณา ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ นะครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง นะครับสวัสดีครับ